สวัสดีครับเพื่อนๆผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo นะครับวันนี้ผมมีโอกาสพาเพื่อนๆออกมาถ่ายภาพนอกสถานที่ เป็นงานพรีเวดดิ้งนะครับเป็นงานเชิงอาชีพของผม วันนี้ผมมีคู่บ่าวสาวน้องจอยกับน้องเจนะครับ น้องๆเขาเลือกที่จะมาถ่ายทำที่ สะพานไม้เชียงคำจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อที่จะเอาภาพสวยๆไปเป็นภาพประทับใจในวันแต่งงานของ น้องทั้งสองคนนะครับ ผมก็เลยเซตทีมงานมาทำงานให้น้องๆกันวันนี้ก็เหมือนเดิมครับน้องไมค์ช่างแต่งหน้าประจำตัวผมมาทำหน้าที่เป็น makeup artist แล้วก็ มีน้องวัดนะครับมาช่วยถ่ายเบื้องหลังแล้วก็มาควบคุมแสงแล้วก็วันนี้ผมได้นักสารนะครับ มือทำควันมือทำเอฟเฟกต์ประจำตัวผมกลับมาด้วยอีกคนหนึ่งมารอดูกันนะครับว่า วิธีการทำงานในการถ่ายทำแสงธรรมชาติ แล้วก็ถ่ายวิถีชาวบ้านแนวเรโทรพรีเวดดิ้งแนว ผู้สาวผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ยผมมีการกระบวนการถ่ายทำยังไงมันจะแตกต่างจากการถ่ายทำปกติอยู่นะครับมันจะมีการใช้เอฟเฟกต์มีการโลแสงซึ่งวันนี้เองจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าจะถ่ายเป็นวันหนึ่งที่น่าจะถ่ายทำลำบากเพราะว่ามันเป็นวันที่ฝนลินนิดๆนะครับ เมฆมันจะเข้ามาเป็นช่วงๆแล้วก็พอสักพักหนึ่งก็แดดออกแล้วก็ฝนลินแล้วก็เมฆครึ้มแดดออกอยู่สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ตอนเราแต่งหน้าแล้วตอนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคของเราแล้วครับว่าเราจะเก็บภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูกันตอนนี้เจ้าสาวก็กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับน้องจอยช่างแต่งหน้าผมก็ยังเป็น น้องไม้เหมือนเดิมนะครับ มือหนึ่งประจำตัวผม สวยไหมครับเจ้าสาววันนี้ น้องจอยครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักสถานที่แห่งนี้ก่อนครับที่นี่คือสะพานไม้เชียงคำเป็นสะพานไม้ที่ถูกสร้างเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับโดยพระอาจารย์เอกชัย ซึ่ง สะพานไม้แห่งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของวัดที่หมู่บ้าน บอลุบนะครับจังอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามพระอาจารย์เอกชัยเนี่ยครับที่เป็นคนดำริสร้างสะพานนี้ท่านได้พาชาวบ้านสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาพระอาจารย์เอกชัยเองท่านก็เป็นพระที่ถ่ายภาพสวยแล้วก็เป็น พันธมิตรร่วมกับผมในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพสำหรับผมผมมองว่าพระอาจารย์เอกชัยเนี่ยเป็นเป็นพระเป็นสงฆ์ที่ใช้กล้องในการถ่ายภาพเพื่อเผยแพร่ศาสนาที่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์องค์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับก็เลยทำให้ผมกับท่านเนี่ย รู้จักกันแล้วค่อนข้างสนิทกันพอสมควรนะครับทีนี้ในตอนที่ท่านพระอาจารย์เอกชัยดำริสร้างสะพานแห่งนี้ท่านก็พาชาวบ้านนะครับระดมในการหาไม้มา ช่วยกันสร้างตอนแรกก็จะมี ประมาณสัก สองร้อยเมตร ด้านแรกนี่ก่อนแล้วต่อมาก็จะเปลี่ยนไปทางด้านนู้นนะครับอีกประมาณสัก สามร้อยกว่าเมตรน่าจะได้นะครับ ในการสร้างเฟสแรกนี่นะครับ ผมมีส่วนได้เข้ามาช่วย ในการหาไม้ มาสร้างสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยผมไปรับจ้างถ่ายภาพได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยเอาไปซื้อบ้านเก่า เป็นบ้านที่เขาชาวบ้านเขาจะรื้อทิ้งครับ แล้วก็ ใส่รถบรรทุกสิบล้อมาบริจาคร่วมในการสร้างสะพานแห่งนี้ด้วย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจเหมือนกันนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้มาร่วมสร้างสถานที่แห่งนี้เหมือนกัน บรรยากาศที่นี่สุดยอดครับ นอกจากมีสะพานไม้ที่บรรยากาศเป็นแบบท้องทุ่งแล้วนะครับ บริเวณข้างๆของ สะพานเนี่ยก็จะมีฝูงควายที่ชาวบ้านเขาเอามาเลี้ยง ปกติจะเยอะกว่านี้ครับ แต่เมื่อกี้ฝนตกก็เลยเหลืออยู่ตรงนี้สองตัว แต่ปกติจะมีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวที่ผมเคยมา แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีบ่อ เป็นบ่อของที่ชาวบ้านเขาปลูกบัว ส่วนด้านนู้นจะเป็นหนองน้ำครับ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ มีชาวประมงมีเรือหาปลา บรรยากาศนี่สุดๆแล้วครับ เป็น location ที่ผมใช้เป็น location หลักในการจัดทริปถ่ายรูป ถ่ายพรีเวดดิ้งหรือแม้กระทั่งงาน fine art ของผมเอง ถ้าเป็นเนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องของ ชนบท ผมก็จะชอบมาถ่ายที่นี่ครับ ครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มซีนที่หนึ่งนะครับ ในทีมงานผมก็มีน้องไมค์เป็นคนดูแลบ่าวสาวนะครับ แล้วก็มีน้าสารอยู่ด้านนู้น มีหน้าที่ทำควัน ควันนี่ผมก็จะเอามาจำลองเป็นหมอกตอนเช้านะครับ บรรยากาศให้มันภาพมันดูนุ่มลง แต่ว่าอาการใช้ควันนี่มีโอกาสวันข้างหน้าผมจะมาอธิบายอีกที เพราะว่า ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยมันก็จะดูเฟกพอสมควร อ ตอนนี้น้องใส่ชุดผู้ไทยนะครับ เป็น ไหมแท้ของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผ้าแพรวา ผมก็จะจำลองบรรยากาศบ่าวสาวท้องทุ่งมานั่งคุยกัน แต่ว่าชุดมันก็จะเป็นชุดไปวัดชุดไปงานมากกว่าชุดตัวนี้ เราก็จะเอาบรรยากาศของชุดอีสานชุดเนี้ย มา สร้างบรรยากาศให้บ่าวสาวนั่งจูจีกันอยู่บริเวณสะพานแห่งนี้ แล้วก็มีควันเป็น background นะครับ ผมใช้ นี่นะครับ Canon อาร์ พี อี โอ เอส อาร์ พี กับ Lens เจ็ดสิบสองร้อย เดี๋ยวมาดูกระบวนการถ่ายทำกันครับ อ่าทีนี้น้องหันมาคุยกันนะลูกคุยกัน แต่ไม่ไม่มากเกินไปนะ อ่าอันนี้หน้าเจ้าสาวหาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจ้าสาวลองเอามือ เอามือเท้าที่ไม้นิดนึงข้างนี้ลูกข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างข้างข้างที่อยู่ใกล้พี่เออแล้วเอาพลิกพลิก ฝ่ามือไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น เออแบบนั้นลูก แล้วก็จับมือกันอีกด้านหนึ่งจับมือกัน โอเค เจ้าบ่าวพยายามโน้มตัวมาข้างหน้านะลูกโน้มตัวออกมาข้างหน้า อ่าแล้วค่อยหันไปหาเจ้าสาวไม่งั้นมันจะทำให้เจ้าสาวหันหน้าไปทางนู้นมากเกินไป เจ้าสาวต้องไม่ให้หน้า หันกลับหนีกล้องไปต้องไม่เกินแกนแปดร้อยแปดสิบองศาลูกแกนขนานอ่ะ แกนขนานกับพี่เนี่ยลองหันสิ เอออ่านั่นคือไกลสุดแล้วไม่งั้นหนูมองเฉียงมาทางนี้สี่สิบองศาเออแล้วเหมือนกับเขาคุยแล้วเราเขินนิดนึง เออแล้วพยายามล็อกหน้าไปทางนี้หันมาอีกหันมาอีกลูกเออเจ้าบ่าวชะโงกเข้ามาหาลูกไม่งั้นโฟกัสมันจะหลุด
ชะโงกออกด้านนอก
เออชะโงกด้านนอกแล้วก็ชะโงกเข้ามาหาเจ้าสาวด้วยเอออย่างนั้นแหละลูก อ่ามืออีกด้านหนึ่งจับกันไว้นะ จับจับเป็นอย่างนี้ลูกเออ เจ้าบ่าวไงเจ้าสาววางข้างบนโอเคควันค่อยๆนะนะสารแป๊บนึง อ่า ตอนนั้นประมาณนั้นเลย ทีนี้เราจะรอควันจางก่อนนะครับตอนนี้ควันมันเฟกอยู่ อ่ารอก่อนอ่ะพอพอพอนะสารพอ เราจะรอควันล็อกท่าไว้นะลูกถ้าได้นับหนึ่งกันเลยไม้นับซีให้พี่ด้วยนะ ได้ได้แล้วได้แล้ว อ่าพร้อมนะทุกอย่างลงตัว หนึ่ง สอง เช็ค เราต้องการรูปยี่สิบใบนะครับ ตอนนี้ เพิ่งได้ใบแรกครับ นับหนึ่งไม้นับไปด้วยนะใบที่หนึ่ง เดี๋ยวหาระยะนะ เบื้องหลังนะศาสตร์ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะหาระยะให้ อ่ะใบที่สองตรงนี้เลยไหม ตรงนั้นเลยให้น้องจับมือกัน เหมือนมีคนเรียกแล้วหนูหันกลับมาหาพี่
มองวงกลางใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ
ยืนชิดกันลูกยืนชิดกันยืนให้เอวติดกันเลย ทิ้งแขนลงมาอย่างนี้ลูก เออ อ่าดีไม้ติดไม้ติดอ่า ควันสวย มองกล้องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองอ่าน้อง น้องน้องเจเนาะเจ้าบ่าวน้องเจใช่ไหมครับน้องเจมองที่น้องจอยมองที่ผมน้องจอยเออ น้องจอยแอนตัวเยอะๆลูก เออโอเคน้องเจเอียงเข้าไปหา ทีนี้เปลี่ยนเป็นน้องเจเนี่ยรวบเอวน้องจอยไว้ รวบรวบรวบจากข้างในแขนรวบจากข้างในแขนทีนี้น้องจอยอ่ะปล่อยให้เขาดึงเลยกล่าวว่าถ้าน้องเจปล่อยเนี่ยคือล้มเลยอ่ะลูก ให้มันเป็นตัวเคอ่ะ อ่ะดึงเลิกดึงดึงเอวเข้าหาหนูหนูจะต้องทิ้งทิ้งขาด้านนี้ให้ฟรีลูกอย่าทิ้งน้ำหนักมาตรงนี้นะหนูต้องทิ้งน้ำหนักไปที่ขาด้านนี้ เพื่อให้มันชิดกันตอนนี้หนูยืนห่างกันไปติดกันเลย เออ นั่นแหละโอเคทีนี้มือด้านนี้หนูเอาขึ้นไปจับไหล่ ใช่เอามือสวยนะเอามือสวย อ่านิ้วโป้งชิดเข้าไปลูก อ่าต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดส้นเท้าด้านนี้ยกขึ้นอีก แล้วยกแล้วแต่ว่าชิดเข่าเข้าไปสิเออนั่นแหละลูกนั่นละเอียงตัวคอมานิดนึง อ่าน้องเจน้องน้องเจมองที่น้องจอยลูกมองที่ผมเออมองที่เส้นผม หนึ่งสอง ขอแนวตั้ง สวยนะนี่ อ่าทีนี้หนูเดินไปอีกลูกเดินไปอีก ตอนนี้เราได้ใบที่สองแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ต้องเร่งกันพอสมควรเพราะว่าฝนตกฟ้าปิดนะครับผมต้องแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อ่าพอลูก หันกลับมา มองหันไปมองกัน แล้วทีนี้ ขาด้านที่อยู่ด้านนอกของแต่ละคนเนี่ยถอยไปข้างหลัง เราทิ้งน้ำหนักไปข้างหลังก่อนแล้วทิ้งมาแล้วยกส้นขึ้นปึ๊บยกส้นขึ้นยกยกขึ้นเลยลูกให้ปลายเท้ามันขึ้นเลย
อ่า
ให้ปลายเท้าลอยเลย
ปลายเท้าหลังปลายเท้าหลัง
ปลายเท้าหลังอะลอยเลยเออ ของน้องน้องเจด้วยลูกเออแล้วทิ้งน้ำหนักมาขาเดียวเลยอีกฝั่งหนึ่งเอาแค่ปลายเท้าจิกไว้มันจะทำให้ทรงเราสวยทีนี้มองกันลูก ครับตอนนี้ผมอธิบายวิธีการถ่ายพรีเวดดิ้งแบบนี้ของผมก่อนนะครับแนวนี้จริงๆแล้วถ้าจะพูดกันจริงๆ ผมถ่ายมานานมากครับเกือบสิบปีแล้วมีควันอยู่ข้างหลังมี เนื้อหาที่มันดูหวานแหววเป็นเรื่องราวของคนหนุ่มสาว แล้วผมก็ประยุกต์เอาแนวนี้ครับมาใช้กับงานพรีเวดดิ้ง การถ่ายแนวนี้นะครับหลักๆเลยเราจะใช้ tele เป็นหลักเพราะว่ามันจะให้มุมภาพที่มีมิติมากกว่าแล้วก็ ในเรื่องของ กรอบของภาพก็จะสวยกว่าด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สี่ แอล นะครับของ Canon แต่ผมต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามัน
วี เอฟ
Lens รุ่นนี้ไม่มีการสั่นผมต้องเผื่อ speed ขึ้นไปเผื่อไว้หน่อยอ่ะน้องไม้เข้าไปเปลี่ยนร่มครับ
ทำไมต้องเปลี่ยนครับ
ตอนนี้ที่ผมให้น้องไม้เปลี่ยนร่มเนี่ยก็เพราะว่าร่มสีแดงที่น้องถืออยู่เนี่ยแสงมันผ่านเข้ามาแล้วมันทำให้หน้าของเจ้าสาวเนี่ยติดสีแดงเข้ามาด้วยผมเลยเปลี่ยนเอาสีครีมเข้าไปแทนครับ โอเคท่าสวยนะท่าน้องจอยสวยท่าน้องจอยสวยแล้วแก้ที่น้องเจหล่นละดึงขึ้นเองเลยเจ จะงูมาสาร
บ่ายสามครับ เอามือจับ สองข้าง
ขอนะสารควันถม กดมาทีละนิดอย่ากดเยอะ อันนี้ควันถมแบบนะครับมันก็จะทำให้เราถ่ายไม่ได้จริงๆถ้ามันมันเป็นตอนแสงเย็นๆเนี่ยควันพวกนี้มันจะกระทบกับแสงพระอาทิตย์มันจะสวยมาก แต่กรณีนี้มันเยอะไป เยอะไปเยอะไป เอาได้แล้วได้แล้วมา
เดินหน้าไปอีกถอยหลังไปอีกถอยนะสัน
นะสารถอยอีกอ่าน้องเจเอียงแคนอีกนิดนึงลูก พลิกอีกได้พลิกพลิกอีกนิดนึงให้แคนมันหันหาพี่เอรู้ว่าเป็นแคนโอเคหันมาหาแฟนทีนี้เอาแคนออกจากหน้านิดนึงมันตัดคอหนูหนูโอเคดี ลงตัวโอ้ควันถมอีกแล้ว อ่าผมจะรอจังหวะควันมันหมดตอนนี้ควันหนาไป
ตึบ ตึบสวยสวยสวย
ปึ๊บสอง สามสวยกดมาอีกทีนึงกดทีนึง พูดเดียวให้มันข้ามสะพานให้มันเหมือนหมอกอย่าให้มันเป็นควัน อย่างนั้นมันไฟไหม้ป่าอ่าลูกเนี้ยพอพอพอหยุดกด ให้ลูกเนี้ยมันลอยข้ามสะพานมา รอครับมันนี่เหมือนหมอกเลยนะแต่ว่าถ่ายแบบเนี้ย แบบก็จะต้องล็อกรอนิดนึงอ่ะกำลังลอยแล้วลอยข้ามมาแล้วหนึ่งเก็บ
สวยสวย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาผมสูงขึ้นอีกเอา perspective ขออีกลูกหนึ่ง โอ้โคตรสวยอ่ะ ซีนนี้เป็นซีนที่พระเอกของซีนเลยนะครับผมให้น้องเขาเก็บดอกบัวมาซึ่งตรงนี้มันเป็นบึงขนาดใหญ่แล้วดอกบัวเยอะมาก เอ่อเอามาเป็นเหมือนกับน้องเขากำลังพับดอกบัวจะไปวัดกันแล้วก็ใช้ควันกบน้ำที่เขาขาวมากเกินไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ปัญหาก็คือพอผมลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยผมอยู่ต่ำกว่าน้องน้ำมันตัดคอน้องผมเลยแก้ปัญหาด้วยการใช้ live view ของ อาร์ พี เลยครับ ยกขึ้นเพื่อกดให้น้องเขาอยู่ต่ำกว่าเส้นของขอบน้ำนะครับมาลุยกันดู ยิ้มลูกยิ้มอมยิ้ม หนึ่ง อ่ะผมได้มุมสวยใบหนึ่งแล้วนะครับ ก้มให้ทะลุฟ้าไปเลย ครับตอนนี้ก็ปิดซีนสำหรับที่สะพานไม้เชียงคำนะครับ ผมจะพาทีมงานย้ายไปที่วัดป่าธรรมอุทยาน ซึ่งจะอยู่ห่างจากนี้ไปอีกประมาณ สี่ห้า โล เราก็จะปิดกองตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็เคลื่อนกองไปแข่งกับพระอาทิตย์ต้องรีบนิดนึง ตรงนี้เราได้ทั้งหมดเจ็ดใบครับ เดี๋ยวไปนับต่อกันที่วัดนู้น ไปครับ ครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆย้ายกองจากจุดที่หนึ่งมาจุดที่สองนะครับ จากสะพานไม้เชียงคำ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่วัดป่าธรรมอุทยาน หรือวัดป่าโคกดินแดงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้ผมก็ให้ น้องบ่าวสาวแล้วก็ทีมงานไปแต่งตัวอยู่ด้านนู้นนะครับ มีห้องน้ำ อย่างดีเลย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนู้น แต่ว่าตอนนี้ ลมฝนมันกำลังมาครับ ตอนนี้ยังพอมีแดดอยู่นะ แต่ว่าลมกับฝนกำลังมาจากทิศทางด้านนู้น ฟ้าร้องหึมๆมาแล้วครับ คิดว่าน่าจะไม่ทัน เราก็เลยคุยกันในทีมงานว่าเผื่อไว้ว่าถ้าวันนี้มันถ่ายไม่ทันจริงๆเนี่ย พรุ่งนี้เราจะนัดมาซ่อมถ่ายกันใหม่ ซึ่งน้องบ่าวสาวน้องเจกับน้องจอยก็พร้อมที่จะมาซ่อม เพราะว่าน้องยังไม่ได้กลับกรุงเทพนะครับ ก็จะกลับมาถ่ายได้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุถ่ายไม่ทันจริงๆ เป็นเรื่องปกติครับในการถ่ายพรีเวดดิ้งของผมในหนึ่งปี ผมก็จะมีบางคู่ที่ฝนฟ้ามันไม่เอื้ออำนวยครับ ก็จะต้องได้มาซ่อมกัน ปีหนึ่งก็ประมาณหนึ่งหรือสองคู่แค่นั้นแหละครับ จากที่ถ่ายกันทั้งปี เออมาอยู่นั่นก็ได้ มองกันลูก แต่ติดทุกลูกใช่ไหมไหม เป็นไปตามคาดครับเพื่อนๆไม่เสร็จครับทริปวันนี้เพราะว่าฝนฟ้าคะนองมาแล้วด้านนู้นครับ ก็คงต้องได้ปิดกองกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกันต่อมาแก้งาน ก็ต้องเอาให้ดีที่สุดแหละครับ เพราะว่าคู่บ่าวสาวเขาก็อยากได้ภาพดีๆ ไปโชว์หน้างาน ต้องถ่ายให้ได้เนียบที่สุด เราจะไม่ถ่ายฝ่าฝนนะครับ เพราะว่า ถ้าฝืนถ่ายกลางฝนลินไปเนี่ยก็คงไม่ได้ภาพที่สวยแน่ๆ พรุ่งนี้ก็จะมาถ่ายกันต่อแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ผมจะได้ถ่ายเบื้องหลังไหมเพราะว่าสตาฟบางคนเราไม่ว่างอาจจะไม่มีคนช่วยผมถ่ายวิดีโอ ดังนั้นผมก็จะถือโอกาสปิดทริปตั้งแต่วันนี้เลย แล้วสำหรับภาพที่จะถ่ายได้พรุ่งนี้ผมก็จะเอามา retouch แล้วก็เอาภาพ final มาให้เพื่อนๆดูเลย อี พี นี้ว่าไปแล้วเป็น อี พี แรกเลยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสให้เพื่อนๆได้ดูเบื้องหลังการทำงานภาคสนามเชิงอาชีพของผมนั่นก็คือการถ่ายพรีเวดดิ้งเพราะว่ามันจะมีเทคนิคอะไรที่แตกต่างออกไปจาก การถ่ายในสตูดิโอของผมโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าการทำงานภาคสนามเนี่ยมันต้องอาศัยทีมเวิร์กเป็นสำคัญเลย ทีมงานแต่ละคนจะมีความสำคัญพอๆกันหมด ไม่ว่าจะเป็นน้องไม้ที่ชำนาญเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผม แล้วเขาก็ทำหน้าที่ดูแล ลูกค้าด้วยดูแลแบบด้วย น้าสารก็จะเก่งในเรื่องของการทำเอฟเฟกต์นะครับน้องวัดหรือบางทีก็จะเป็นครูโต้งเนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของการ ถ่ายวิดีโอให้ผมด้วยแล้วก็คุมแสงดูแฟลชดู การคัดแสงธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นการทำงานภาคสนามเนี่ยมันต้องอาศัยความทำงานร่วมกันเป็นทีม บินเดี่ยวไม่ได้ครับลำบากงาน step เนี้ยต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่งกันพอสมควรทีมงานนี้พวกผมก็ทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้ว นะครับรู้มือกันละ รู้ว่าจังหวะไหนจะต้องทำยังไงจะต้อง วางแผนงานยังไง flow เวลายังไงแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงเห็นไหมฮะขนาดวันนี้ ทุกคนทำงานแบบมืออาชีพเป็นขนาดนี้ ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือฝนฟ้าและธรรมชาติเนี่ย ยังทำให้เราจะต้องได้ไปถ่ายต่อเนื่องกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันคุมไม่ได้มันเป็นสิ่งปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ดังนั้นเขาต้องมีคำกล่าวที่ว่าการถ่ายภาพกลางแจ้งเนี่ยนะครับธรรมชาติถือหุ้นครึ่งหนึ่งเราต้องรู้ step รู้เวลารู้จังหวะรู้มุมการชำนาญมุมชำนาญ location เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะมันจะทำให้เราบริหารเวลาได้หรือแม้กระทั่งเรื่องของประสิทธิภาพของกล้องนะครับเพราะว่ากล้องที่แพงประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยเขาจะเพิ่มโอกาสในการได้ภาพลดเวลาการทำงานของเราลงทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรครับในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ยกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ภาพมามากกว่า นี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเห็นเบื้องหลังแล้วก็รู้วิธีคิดวิธีทำงานของผมในกระบวนการทำงานเชิงอาชีพภาคสนามแบบนี้นะครับ สนุกไหมครับสำหรับ อี พี นี้ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ